Get to work cover me ตึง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 
โอเค
ตำรวจหมดไปแล้วเหรอโอ้
อืมฮึ
อ้าวนี่ไง
ตำรวจถอยละ แล้วเดี๋ยวมันจะ ซี โฟ เข้ามาจากข้างบนเว้ย
อ่าฮะ
ถล่มสำนักงานตัวเอง
ฉลาดเนาะ
เออ
เป็นตำรวจที่ฉลาดมากๆถล่มทั้ง
เถื่อน ตำรวจที่เถื่อน
ถล่มสำนักงานตัวเองเพื่อจับโจรคนเดียว เพื่อจับโจรแค่ห้าตัว
หาตัว
เห็น sniper ไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Fuck you bitch
อุ้ยนั่นไง มันมันมันนั่นมาแล้ว
ลงมาแล้วเหรอ กูถือลูกซองเลยมา ระยะเผาขนนี่กูลูกซองเลยอืมอืมหัวแตกหัวแตก
ช็อปบอกว่า ช็อปบอกว่าผมนี่ถือลูกซองเลย
ผมนี่ถือลูกซองเลยหัวแตกไม่ต้องง่วงเข้ามานี่หัวแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ
ไอ้ช็อป เจลินแกเลือดก้นหลอดเหรอวะ
อะไร นั่นดิ
เลือดเจลิน
ทำไมเจ๊แกไม่ไม่เก็บยาเจ๊จ๋าเอาเจ๊จ๋าเอายาไหมจ๊ะ
เถื่อน
วางไว้ทั่วแล้วเนี่ยไม่เก็บมันจะพูดยังไงเลยเฮ้ยมันปีนมาฝั่งนี้ละ หัวแตก หัวแตก
มัน มันยังไม่หยุดไป
หัวแตก อืมเรียบร้อย
โอ้โอ้โอ้
คือเพื่อนน้องไม่รู้นะอย่างที่ว่าการพี่ที่พี่ลงมอดมอดฮอตฮอกฮัทไม่ไม่เก็บกันเลยอ่ะเอาวางไว้อีกอ่ะเก็บเถอะครับจะได้เป็นภาระของลูกหลาน หัวแตกเรียบร้อย คือน้องๆพี่ลงลงลงฮอกฮัทเนี่ยทำให้อะไรนะอ่าเวลายิงหัวด้วยลูกซองกับ sniper ที่หัวหัวมันจะหายไปมันจะโดนหัวขาเอ้ยโลเว้ย นั่งไงล้มจริงๆด้วย โดเซอร์ไว้
โอ้โอ้แป๊บหนึ่ง
เรียบร้อยตายแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
ตำรวจแม่งยิงกูล้มละแป๊บหนึ่ง สวานซองอยู่
หัวแตกหัวแตกอย่าพึ่ง ล้มละดีมาก
อยู่ตรงหน้าตู้ไฟไม่เป็นไร
สวานซองกำลังลันล้าเลยว่างั้นใช่ไหม
ใช่ ไอช่วงเวลากระสุน infinity นะเว้ยสวานซองอ่ะ
อ่าฮะ ลันล้าชิบหายเลย low profile มึงสั่งนั่นแหละมึงทำอะไรบ้างไหมมึงนั่งเฉยๆไอ้ตั้นมึงอย่าพูดมาก จอห์นวิกนะเว้ย
อ๋อเจ๊เจ๊คุยโทรศัพท์อยู่
อ้าวชิบหายละ
แม่โทรมา
ชิบหายแล้วโอ้
เฮ้ยเหมือนเองเลยวะ
โอ้ โอ้
เออโอ้โอ้ช็อปช็อปโดเซอร์
เดี๋ยวอย่าพึ่งทีละอย่าง มองไม่เห็นตามไม่ทันแล้วมันยิงกันตรงไหนบ้าง อ๋อ
เฮ้ย
taser โอ้กูเห็นแล้วโอ้โหมึงยิงมึงมามึงมาได้ไกลมาก
อย่ามายุ่งกับเพื่อนกู
มึงมาได้ไกลมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้ว โลอีกแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่งกูมีอะไรไปสู้โลอย่าพึ่ง ยกมือขึ้น ไม่งั้นกูสู้ไม่ได้อ๋อแสบตาอีกแล้ว
โอ้ยโดนเหมือนกัน
ให้กูได้สู้บ้างเถอะขอร้องกูเนี่ยแสบตรงแสบตาตลอดเวลาเลย
สังเกตนะถ้าสายหลบในห้องเยอะๆ
อ๋อ
Taser แม่งมาเยอะ
ใช่ รอในห้อง Taser แม่งดักเข้ามาเลยอ่ะ
แม่งโคตรเยอะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งกับตู้ไฟ
อือฮึ ห่วงตู้ไฟว่างั้นไม่ห่วงเพื่อน
ใช่
ไอเซอร์
เพราะ ฮอกตันตายเรื่องของมันกูมีตู้ไฟ
อ่าฮะ fuck you I have ตู้ไฟอะไรเงี้ย โอเค
อ่าเดี๋ยวต้องมาห้องข้างๆช็อปมาโอ้ย Taser
เดี๋ยวกูเก็บ เก็บพวกนี้ก่อน what the fuck กูกูยิงแม่งคอยืดเลยทีเดียว ตึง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 
อ่า มา ช็อป ปะ
ไปไหน
มูอ่ามูไปห้องข้างๆ
ยิงติดต้นไม้เลยเฮีย
ต้องไปหาหลักฐาน อะไรนะ
ตดติดใบไม้ ไม่โดนมัน
แบบ อ๋อใบไม้
ใบไม้แม่งโคตรดีเลยของโคตรดีเลย
เฮ้ย ช็อป
หืม
กระถางแทงได้วะ
เหรอ
เออ
นั่นแหละหลบหลังต้นไม้แม่งได้อะ อืมหัวแตกหัวแตก แตกยังแตกแล้วโอเคกระสุนทุกหมดแล้วใช้ปืนอื่นต่อ headshot ถอยไป ถอยครับทุกท่าน จอดตรงไหนดีวะเนี่ย
โอเคเราโฮแถวนี้เจาะไอ้ประตูอยู่โอ้ย
นั่นไงทางเร็วซะเหลือเกินสว่านมึง
สวรรค์จีนเนี่ยเอ้ยไม่ใช่สวรรค์กู
ค่อนข้างจะดีเลย อ๋อเหรอ ไม่เป็นไร
สวรรค์ตาซาโตริ
เพราะว่าสว่านเขา
ไอ้ซาโตรุ
ซื้อมาผิดที่อะไรเงี้ยซื้อจากจีนแดงมาแต่เวลาสิบวิเสร็จละ
โอ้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  Taser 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 Taser
headshot จ้ะจ้ะจ้ะ แม่งติดกำแพงกูสาเห็นเงา หยุดยกมือขึ้นกูกระสุนหมด อืม
โอเคหากล่องที่ชื่อว่าไอเนี่ย Cloud Plate อ่ะ
เนี่ยเจอแล้ว
เออหยิบเลยหยิบเลยทุกกล่อง
เอาเอาต้องไปเอฟไปหาอีกเหรอ โอ้มันหลายเรื่องจังให้ตัวเธอ
ไอปั่นยา
เอาไปที่แลบใช่ไหมไหนว่าแลบตรงไหนวะ ยังอ๋อ
แลบอยู่นี่
แล้วก็ทำไงต่อ
ก็คือคล้ายๆไอ้ด่าน Blood Harvest ของ Payday ภาคแรกจำได้ปะ
อ๋อ
ที่ต้องมาปั่นหาเลือดอ่ะเออ
อ๋อ สัตว์ทำให้กูลำบากได้อีกนะเนี่ย
ใช่
แล้วเจ้าตัวแม่งก็ไม่มาช่วยด้วยนะเจ้าตัวแม่งอยู่เฉยอ่ะ
เจ้าตัวหาหลักฐานเนี่ย
อ๋อ
ว่าใครทำมันเข้าคุก
โดเซอร์โอ้โหจับตรงหน้ากูเลยเออข้างหลังกูมาแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เดี๋ยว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  ไปช่วยละ
ไม่เป็นไรโดเซอร์ไม่ยิงกูโดเซอร์ยิงพวกมึงอ่ะ
เอาเหรอ
เออนั่นแหละไปนู่นแล้วโดเซอร์อ่ะไม่ต้องห่วงกูกูสบายมาก เห็นไหม
เดี๋ยวมันโดดลงมาว่ะ
โดดจะได้ตัวเธอไม่ต้องถามหรอก จะเหลือเหรอ
โดดมาแล้ว
นั่นไงบอกแล้วว่าโดเซอร์แม่งโดดแน่นอน โดเซอร์สไปเดอร์แมนมา
โดด จำชัวร์เลย
อือฮึ ชุดนี้มันมันชุดนี้มันโดดไม่ได้ไงพี่ตามหลักความเป็นจริงอ่ะ
เออ
มันตำรวจที่ของกูนึกว่าพวกพวกเดียวกันวะโถ เรียบร้อย headshot กูค่าเจ็ดสิบ headshot กูห้าสิบอะ เจ็ดสิบกูอะเจ็ดสิบ
เหรอ
เออ headshot โคตรเยอะกูอะ
เฮ้ยระวัง taser นะ
เรียบร้อย Taser eliminated จอห์นวิกนะเว้ย นอกจากโดเซอร์แม้กูไม่กลัวใคร แค่มันมันมันจะไม่มาตุยตูดกูก็พอแล้ว
เฮ้ย Cloaker จากไหนวะ โอ้มีคนยิงให้ละ
Headshot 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 ใครแม่งยิงกูจังวะเฮ้ย ใจเย็นๆ
โอ้ Cloaker มา
ได้ใช่ไหม
ได้แล้ว
ไม่เร็วเร็วจังวะหรือกล่องไหนก็ได้อะ
ตาย กล่องคือมันสุ่มอ่ะสักกล่องอ่ะรู้สึกว่ายังไม่มีวิธีที่ตายตัวว่าเออกล่องไหน
อ๋อ โดเซอร์ เรียบร้อย โดเซอร์เอา
เอาไอช็อปแย่งคิวโก
ฮะ อย่าจอห์นวิกนะเว้ย
ไม่
เออโอ้โหแกกระตุกเลยทีเดียว อืมอ๋ออ๋อหลังกูก็มีหน้ากูก็มาเดี๋ยวอย่าเพิ่งกูเปลี่ยนลูกซองบ้างละ หัวแตกแน่นอนงานนี้เอาแม่งตายหมดละหัวแตก หัวแตกเอาไม่โดนหัวแตก หัวแตก หัวแตกเอาระเบิดบึ้มเลยบึ้มอะไรอีกเฮ้ย หลายเรื่องจัง
ตำรวจตำรวจแม่งบอกอะกูไม่สนแล้วกูขอบึ้มที่นี่ทิ้งแล้วกัน เฮ้ยแต่ภาคแรกเถื่อนกว่านะเว้ยภาคแรกมันเอาไอ้นี่เครื่องบินมาถล่มตึกไอ้ถล่มไอ้นี่เลยนะ
มึงลงทุนเนาะ อ่าฮะ
จำได้ปะ
โอเคโอเครอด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 
โอ้ยมาอีกแล้วว่ะ Taser ไปไหนแล้ววะ กูไม่อยากเล่นซ่อนแอบกับ Taser เลย
อ่ะวางไว้ให้หมดอะ First Aid ใครอยากแดกแดกแม่ง ตามสบายครับเชิญกินมื้อเย็น First Aid จะต่างจาก Medic Pack ตรงตรงอยู่หลายๆจุดนะน้องนะคือการเพิ่มเลือดแต่ว่าจะเป็นการเพิ่มเลือดอย่างเดียวไม่ได้เพิ่มไอ้ค่า bleed down นะฮะ
เอา
bleed out ไม่ไม่มันไม่เพิ่ม มันก็จะพกไปเยอะมากแล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดเลือดเสียแล้วเห็นเพื่อนวาง
ก็
first aid อะรีบเก็บเลยเพราะมันก็เก็บเพราะเขาต้องการให้อย่างนั้นอยู่แล้วเก็บไปเลย
ใช่ถ้า
จะเลือดจะเต็มเต็ม
First Aid คือใช้เล่น mission ที่แบบเดินเดินเยอะ
อ่าฮะ Headshot
ๆรู้สึกว่ามีคนเปิดห้องยาแล้วไม่มีใครเข้าไปใช้เลยนะ
Fuck this ก็กูมี first aid กูเพื่อตัวเองอย่าลืมดิกูเพื่อตัวเอง
ใช่
ของที่กูพกมานี่กูเพื่อตัวเองโดยล้วนๆเลยเนี่ย เรียบร้อยล้มไป Taser ยังไม่ตายเว้ยเจ๊ Taser ไม่ตายเจ๊ใจเย็น
เฮ้ย
นั่นแหละ
เฮ้ย
อาจจะเก็บยาอีกไหม
เดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน
อือฮึมึง berserk มึงไม่ต้องเก็บ มึงไปตายตายเลยไปมึงอะรีบไปตายเลยไป สั่งเลยมึงรีบไปตายเลยมึงอะ
รัก เฮ้ยสไน แย่งสไนกันอีกแล้ว
Missing
ต้องหาเซิร์ฟเวอร์อีกละ
อันเดิมอันยังยังยังเดิมมาเหรอ
เฮ้ยไอ้ล้ม
แชะแชะแชะฮอกตันนี่แม่งก็สบายเหลือเกินแม่งพวกนี้ก็เดินเฉยเลยทีเดียว
แม่งเอ้ย โอ้โอ้โอ้
อืม
เจ๊แกมี inspire นี่ว่ะ
ใช่ก็ดีแล้วไงให้มีสักคนบ้างก็ดี
ดีแล้ว
inspire คืออะไรเผื่อน้องไม่เผื่อน้องไม่รู้ inspire คือการที่เราสามารถสั่งเพื่อนลุกได้โดยที่ไม่ต้องเข้าไปชุบใกล้ๆอ่า
ใช่
น้องไหนที่น้องคนที่เป็นพวกรักเพื่อนก็สามารถใช้ skill นี้ได้ถ้าเกิดชอบแนะนำเลยบอกตรงเป็น skill ที่ดีมากๆทุกคนต้องการ
แต่จริงๆมันควรมีนะ
ว่างั้นแหละทุกคนต้องการโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลายโอ้ยแล้วเดี๋ยว
อุ้ยซาโตริอย่าล้ม
โตริอย่าเพิ่งยอมแพ้ นั่นแหละ get back up นี่กูวางเป่าเป่า first aid มึงก็เก็บเก็บบ้างก็ได้ ทางไหนต่อ เซิร์ฟโอ้ยเซิร์ฟเวอร์
อยู่ข้างล่างครับไปวิ่งตามกันไป
ไม่ต้องกูเร็วมากครับบอกไปก่อน
ต่อแถวกันเป็นลูกเป็ดเลย
ด้วยความต้องไปด้วยกันไงมาด้วยกันต้องไปด้วยกันไง
ใช่
เพราะมันคือ Payday
มันคือ Payday is Payday fellas
นะ น้องๆ It Payday fellas เอ้ามีคนอยู่ตรงนี้ด้วยบางไง
นะอ้าวเฮ้ย ซ่อนแอบเหรอ
เฮ้ยคนสาวกูอย่ายุ่ง
เฮ้ย ไปหาหลักฐานไม่ใช่นาทีมาจีบสาวตอนนี้
<laughs> อ๋อโอเค
Come on
เฮ้ยกูจอห์นวิกนะเว้ย
นั่นไงไอ้เหี้ย
เกิดอะไรขึ้น ทำไมหงายเงิบ
วิ่ง
วิ่งลงบันไดแล้วเจ็บตัว
วิ่งวิ่งเร็วจัดไงวิ่งลงบันไดแล้วพุ่ง
สมน้ำหน้า
ตกบันได
สมน้ำหน้า
วิววิวใหม่นี่เล่นแล้วแม่งตกบันไดบ่อยมากอะ
เร็วเกินไปใช่ไหม บิวที่เร็วเกินไป
ใช่เร็วเกินไป
อืมอ่า first aid โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแล้วมาจากกูยังไงโอ้โอ้โอ้วางแล้วกูเก็บเองแล้วกัน
เออ โรเซอร์
<laughs> กูเกรงใจ
มันลงลิฟต์มาว่ะช็อป
อ่ะมึงก็บอกกูเดี๋ยวมีลิฟต์ด้วยกูไม่เห็นจะรู้ไหมเนี่ย
ลิฟต์อยู่เนี่ย กูก็ไม่เห็นเหมือนกันกูเพิ่งเห็นเมื่อกี้เนี้ย
เต็มตูดกูเลยเฮีย จอห์นวิกรับไม่ได้อ่ะ
ขอเก็บก่อนละ
จอห์นวิกรับไม่ได้อ่ะจับรับบ่ได้อ่ะ
จอนรับบทได้
ยิงเข้าไป จอห์นรับบ่ได้อ่ะ Good luck everybody ตึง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  เฮ้ยดอลลาร์โฟนโอ้โหแม่งโล่ไม่เป็นไรกูยิงไอ้เชี่ยแม่งโล่มึงอย่าเพิ่งรีบเอาโล่ขึ้นดิวะอองโดดมา
เอาโลคือเจ๊ชักฟิฟตี้แคลแล้วอ่ะ
ซัดเลยอ่ะโอ้โดเซอร์อีกแล้วไอ้เหี้ย
แม่ง
มาเยอะซะเหลือเกิน
ไม่ไม่เป็นไร
ยกมือขึ้นโดเซอร์
เจ๊ถือ เจ๊ถือฟิปอยู่
วู้
เทเซอร์อีกอ่ะอือ
Hands up motherfucker
มาช็อปมาหาหลักฐานกัน
จ้ะ
มาคุยทุกตู้
โอเค search ไฟล์
ทุกตู้นะทุกด้านนะมันมีซ้ายขวานะ
โอเคครับ โอเคครับ
มา
ไม่มี อันนี้ล่ะ เดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกซาโตรุกับเจเขายิงให้ไม่ต้องห่วง
ได้แล้วได้แล้วโอ้ไวจังวะ
เอ้าได้แล้วไปเร็วเร็วเหลือเกิน ดวงดีชิบหายพวกเรา
โคตรไวเลย
ดวงดีเฮี้ยเฮี้ยเลยทีเดียวเฮี้ยเฮี้ยเลย ยิงแม่งไม่ทันอะสไนอะ
อุ้ย ต้องโฮเอ้ยต้องขึ้นไปข้างบน ไหวปะ
สบายมากกระสุนกูหมดแค่นั้นแหละปัญหามีอยู่ข้อเดียว
โอ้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 ยเกาะ
โอ้ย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 
ดันเลย โลไม่ต้องยุ่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งไหลโอ้ยเดี๋ยว
อุ้ยสไน ไปห้องยาแป๊บนึงนะ
อือฮึ
อุ้ยสไนยิงกูอีกแล้ว ขอกูเก็บยาก่อนเถอะ
จ้ะ ไหนบอกเมื่อกี้ไม่อยากเก็บ
แม่ง
headshot headshot
first first aid ที่มึงวางให้กูก็เก็บแล้วไงแต่ว่ารอบนี้กูขอเก็บยาก่อน
ไม่ไหวแล้วกูขอลาละกระสุนกูหมด <laughs>
มาวิ่งกลับมา
โอเคกระสุนขอด่วน เกลี้ยงเลยเอาหน้าจิ้มตูดดาราไปนั่นแหละ โอ้ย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 ใครยิงวะ
ข้างบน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 
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ จะเอาอีกไหมเดี๋ยวกู reload ก่อนอย่าพึ่งจงเตรียมพร้อม
เฮ้ยช็อป
หืม
ดีใจด้วย First Aid Kit มึงมีประโยชน์แล้ว
นั่นแหละ
มีคนเก็บแล้ว
นั่นแหละกูก็วางพวกมึงเก็บ
และ
แม่งวางเร็วเก็บเร็วเก็บเร็วอยู่แล้วดีมากตรงนี้แหละ
เฮ้ย โรเซอร์ โรเซอร์
ไอเชี่ยแม่งโล่แม่งกันโดเซอร์ให้ด้วยแม่งโคตรโหดอ่ะ
มึงมึง
มี combination ระหว่างโล่กับโดเซอร์ด้วยแม่งยืนกันให้กันอ่ะยิงหน้าไม่ได้อ่ะสุดยอด
เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ยแม่งไอ้เหี้ยเอ้ย
ยิงหน้ายิงหน้ากันไม่ได้อ่ะสุดยอดพวกมึงรวมพลังกันได้ขนาดนี้เลยวะแล้วใครล้ม
ซาโตรุ
เฮ้ยซื้อเลยไม่เด็ด
โล
ยกมือขึ้นกระสุนกูหมด
ไม่ทันเลย
มึงปิดกันเร็วเหลือเกิน
รีบไปไหน แล้วมันต้องรอเวลาบูทอีกนาทีหนึ่งนะ
ปาติโต
โคตรเถื่อนอะ
โหดสัตว์ อ้าวยืนเป็นรูปอย่างนี้เสร็จกูครับอือดีมาก
ต่อแถวเป็นบอยแบนด์ก็โดนใช่ไหม
ใช่ ต่อแถวมากู headshot แหลกอ่ะ อย่าต่อแถวมาก็แล้วกันกูซัดแน่นอนหัวแตก ต้องรอตั้งนาทีนึงเลยเนี่ยนาทีเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยเราเนี่ยสี่สิบสี่สิบวิก็เสร็จแล้วเนี่ย
นี่ไง hacking time มันจะเดินช้าเฮ้ยเฮ้ยโคเกอร์
เออ power on เจ๊ไปโดน Cloaker ไว้กูยิง Cloaker ก่อนยังไม่ทัน กูมัน Cloaker killer แล้วตอนนี้ไม่ต้องห่วง มากูบวกให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โลแม่งอีกแล้ว
อย่ามายุ่งกับตู้ไฟ
Don't lost come with me
เฮ้ยโล่สองตัวว่ะ
เฮ้ยมี fifty cal ก็ยิงได้ไม่ต้องกลัว Follow my lead เอ้าล้มล้มขวานฟันเออล้มขวานฟันเว้ย
เฮ้ยช็อป
อะไร
ดูอะไรนี่
ไหน
เห็นจอนี่ไหม
จอไหนนะโอ้ เข้าใจแล้วที่มันต้องระเบิดที่นี่ทิ้งเดี๋ยวเขารู้ไม่ใช่ Windows เก้าสิบแปด อะไรอีก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเอาเซิร์ฟเวอร์เฮ้ยกูถือดีกว่าเพราะกูวิ่งไวสุด
ตามสบายครับ กูกับมึงก็วิ่งเท่ากันแหละ skill กูวิ่งเร็วเหมือนกันแหละกูเล็งเล็งเร็วด้วยซ้ำเดินเร็วเล็งเร็วด้วยซ้ำ มาแอสซาวอีกแล้ว
โดเซอร์
โดสเดียว ตึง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  headshot
ไปลง
headshot ระวัง sniper
อุ้ย snipe จากไหนวะ
ข้างหลังเรานี่แหละ
วัดเดอร์
เอาจริงในในใน trailer กูสงสัยอยู่อยู่ข้อเดียวนะ คือในเมื่อไอ้ฮอกตันเนี่ยมันอะไรนะมันอยู่ในคุกมานานใช่ไหมแล้วมันไปเอาหน้ากากมาจากไหนวะ
ใช่ นั่นดิ
ใช่ไหมอยู่ดีอยู่ดีๆถอดออกมาจากตัวซะงั้นอะอะไรเงี้ยเอามาจากไหนวะ
คิดเหมือนกัน
โอ้ยแสบตา
ไป
ไปทางไหนอ๋อทางนั้นเหรอ
เฮ้ย ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ปะโถไม่บอกกูเกือบวิ่งออกด้านหน้าอีกแล้ว กูเกือบไปผิดทางอีกแล้วอ่ะ
จะบอกจะบอกให้กูเล่นครั้งแรกกูเหมือนมึงเลย
จะวิ่งออกด้านหน้าเหมือนเดิมเอาสวัสดีเพื่อนสบายดีไหม อ้าวบอกให้ get in กูจะเข้าเอาเข้าไม่ได้แม่งติด โอเค โอ้ผ่าน
เย้
ง่าย Why don't we just use a spoon spoon
สปูน
เรียบร้อยเอาศัตรูออกหลุดหลุดไปเลยทีเดียว
ดูดูดู ดูเงิน
ต่างโอ้โหสิบโอ้โหสิบเอ็ดล้านได้คนละสองล้านเย็ดเค รอบสงกรานต์ครับดูครับห้าแสนโอ้โหหกแสนแล้วเดียว แปดแสน ล้านหนึ่งเอ้า
ล้านหนึ่ง
ชิปหายกูหลุด เป็นผู้ชมมาก็มาสุดท้ายกลับมาต่อ หลุดไป
หลุดไปอีกแล้ว
เลยไม่ได้การ์ดแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าได้เวลเพราะไงการ์ดกูไม่สนใจเท่าไหร่อยู่แล้วอย่างที่ว่า แต่ต้องการอีกเวลหนึ่งนะเสียดายจะได้ skill นี้แล้ว Bullseye เนี่ยอยากได้ headshot บวกเกาะโคตรดีเลย
โอเคต่อไป กลับไปกลับไปเผาเงินกันดีกว่า
อือฮึ จ้ะ ไฟตัตเตอร์
ถึงเวลาที่เราใช่ถึงเวลาที่เราต้องมาเผาเงินกันบ้างละ
โอเค มาเนาะซึ่งตอนนี้เท่ากับว่าพวกด่านด่านทั่วไปพี่เล่นหมดแล้วนะนั้นตอนนี้พี่เล่นทุกด่านแล้วพี่รู้หมดแล้วมีด่านอะไรบ้างเพราะงั้นเราก็เล่นตามปกติแล้วกันนะ
อืม
save ก่อน save skill profile กัน code in battle
ก็เดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนบิวกลับไปเพราะว่าต้องใช้ ซี โฟร์
อือฮึ
โหลดไอ้ Enforcer Tech กลับมาเล่น
อือฮึ
โอเค
จริงกู secondary กูน่าจะเอาปืนเก็บเสียงวะเออ ปืนกลปืนกลเก็บเสียงนี่มันดีไหมวะ
อือฮึ ก็ก็ดีนะปืนกลเก็บเสียงก็บวกกับ skill ไอ้นี้ไปเลยไอ้เก็บเสียง
แต่กระสุนมันน้อยอ่ะ ไม่มี fully load อ่ะกระสุนมันน้อยลูกซองก็น้อยแต่ลูกซองมันก็ได้ใช้อยู่บ้าง
เหรอ วะ โอเคทุกคนบิวพร้อม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 ขอเวลากู
ไอ้ช็อปไป Battle Ghost หรือไปโลกอยู่ ตอนนี้
Battle Ghost Battle Ghost
หรือโหลดไอ Enforcer Enforcer Tech มาเล่นดีวะ
กูก็ว่าอยู่กูหยิบลูกซองผิดอ่านไม่น่ายิงไม่ค่อยแม่นโอเค
อืมฮึ
หยิบหยิบลูกซองลูกซอง stealth ไปใช้ซะงั้นน่ะ
รู้ละรู้ละรู้ละเอาอะไรดี
Whatมาดูวีดู
เออ
ไอ unusual business อ่ะเออ
อ๋อ
เอาไหมหรือยังไงหรือไม่ได้
เอ้ยเดี๋ยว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 ไฟตัตเตอร์ เดี๋ยวมันต้องใช้
อ๋อต้องปล้นแบงค์ใช่ไหม
เอ้ยอันนั้น Watch Dog
อะไรอ่ะ
ไอ้ Unusual Business มันของ Watch Dog
เหรอ
หน้ากากเออใช่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่หน้ากากตัดศัตรูแม่งโคตรเท่เลย
อืม ไอ้หน้ากาก Infamy นะเอ้ยหน้ากาก Infamous นะอันนั้นอะ
เหรอ กูไม่เคยได้เลยได้ได้มาแค่สองอัน Infamous กูหน้ากาก Infamous กูแม่งโคตรกากเลย อ๋อได้กากฮอสตันรีบอร์นฮอกฮัทฮอกตันรีบอร์นอ๋อ อ่ะซื้อไว้ ตังมันเหลือน้องเห็นไหมตังพี่เก้าล้านแล้วอะ น้องดู part ที่แล้วบอกพี่ยังตังศูนย์ศูนย์อยู่เลยแม่งวันนี้แม่งเก้าล้านแล้วโคตรเร็วเลยเฮียอะไรเงี้ย บอกแล้วเกมมันเก็บง่ายน้องอย่าไปใช้สูตรโกง เกมถ้าจะหลับตาเล่นก็ได้แล้ว เวอร์อีกแล้วหลับตาเล่น
ไอ้ซาโตรุแม่งจะเล่นไอ้นี่ Guessing Game
อ๋อตามสบายพี่เขาครับไม่ว่ากัน
ไม่ <laughs> กูไม่เล่น รู้เปล่า Guessing Game อ่ะกูนั่งนั่งเล่นอ่ะเล่นเล่นกันอยู่ประมาณสามสี่วันอ่ะถึงจะได้อ่ะ
อือฮึ
แล้วเล่นแบบโคตรยากอ่ะ
เผื่อน้องไม่รู้
พระเจ้า
อัน Guessing Game คือด่านด่านที่สอง วันที่สองของ Firestarter มันจะการให้เราเข้าไปตึก
ของเอ่อของ
เอฟ บี ไอ ซึ่งเราจะต้องเข้าไป search ว่าตรงไหนที่ต้องต้องตัดสายไฟให้มันติดให้มันปิดไอ้ตัว alert ออกอ่า
ใช่
แต่ว่าไอ้ Guessing Game นี่คือการที่เราไม่ไปหาแต่ตัดเลย
ตัดเลยสุ่มตัดเลย
ซึ่งการซึ่งการตัดผิดมันก็จะ alert ทันที
อะไรทันทีใช่
ว่าแม่งยากมาก
โคตรยาก โคตรยาก
นี่กูสงสัยว่าทำไมเขาไม่ทำไอ้ไอ้วันวันเข้า เอฟ บี ไอ มาเป็นแบบให้เล่นฟรีบ้างให้แบบไปเล่นเป็นวันเดียวไม่มีเหรอวะอะไรเงี้ยต้องไปเล่นกับ Firestarter เท่านั้นอะไรเงี้ยไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวเปลี่ยนหน้ากากให้ไม่ไม่เอาอะไรกูเปลี่ยนหน้ากากก่อน ชอบหน้ากากเนี่ยไม่เป็นไรกูจอห์นวิกกูใส่แว่นก็ได้อืมจอห์นวิกรอ
Watch Dogs เรายังไม่ได้เล่นกันไหม
อ่ะฮะ soon
Watch Dogs เกมต่อไป ก็กับหน้ากากของตัวเองแล้วกัน
อือฮึไม่เป็นไรกูจอห์นวิกกูใส่แว่นกูหล่อ
นี่
จริงจะมีแว่นแว่นชื่อแว่น The Matrix อะไรเงี้ยบ้างนะ จะได้รู้เลยว่าแม่งจอห์นวิกคีโนรีฟอะไรเงี้ย
นั่นดิ
มี The The แว่น The One อะไรเงี้ย
เฮ้ย เจ request <laughs> เจ request Watch Dogs ว่ะ
On Dead Hit ตาม สบายไม่ผ่านกูก็ไม่ว่าอะไรกูก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ไม่ผ่านกูก็ถ่ายไปเรื่อยๆ จริงควรจะหยุดถ่ายตอนนี้แล้วก็ค่อยไปถ่ายตอนเข้าเล่นเกมสักทีไหมเนี่ยมันจะเปลืองก็ไม่เป็นหรอก พอไหวอยู่ช่วยได้ได้ชั่วโมงอยู่กูตั้งไปสามไปสามสิบเฟรมไงมันกินกินอันนั้นน้อยอยู่แล้ว
ใช่ โอเค ไป
อือฮึ เฮ้ยแต่เราเราทั้งสี่คนนี่ใส่เกราะแบบสไตล์คนละแบบเลยเนี่ยเกราะบางแล้วก็หนาขึ้นหน่อยนึงแล้วก็หนาขึ้นแล้วก็หนาสุดๆอะไรเงี้ยเออ
หาสุด
แม่งเรียงลำดับไปเลยอะ
โอเค let's go ไปเผาเงินกันดีกว่า
ไปเผาเงินกันดีกว่า Let the fire starter เดี๋ยวจะกลายเป็น fast starter นะทีนี้คอยดู
Fire starter เอ อ๋อไม่มีเลื่อยคู่นี่หว่า
ฮะมีเลยคู่เลยเหรอ
เอ๊ะเอ้ยไม่มีไม่มีเลื่อย secondary พูดผิด
อ่าฮะ
พูดผิด พูดผิดทีทุกอย่างไม่เปลี่ยนเลย
พืชผิดพืชถูก ป่ะลูกซองโหดกูมาแล้ว
โอเค โอเคบิวเรียบร้อย
จ้ะ มีไซโคไนท์กูชอบอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
Hoxhud initialized.
Initialize Initialize ก็แน่นอนถ้าคนไหนที่ที่เล่น Payday แนะนำว่าสนใจลองลองลงฮอตไอไอฮอกฮัทดูเพราะว่าช่วยได้เยอะ
ใช่ช่วยได้เยอะ
นี่เซิร์ฟเวอร์ใครเนี่ย
เซิร์ฟเวอร์ฮะ
นี่มึงใครหัวห้องเนี่ย
กูกู
อ๋อ กูงงคือมึงมึงไม่กดข้ามเหรอ
ไม่ข้ามไม่ข้าม
สั่งงั้นอ่ะจริงๆไม่กดข้าม
ไม่ไม่คราวที่แล้วที่ที่มันข้ามมันไม่กูไม่ได้กดนะเพราะว่ามันเป็น
อ๋อ
bug ฮอฮัท
อ๋อ
ฮอฮัทมันแก้มาแล้วไง
อ่าฮะ
สังเกตว่าวันนี้มันมันมันไม่ไม่ auto กดข้ามละ
อือฮึ
โอเค นู่นนู่นนู่น โอ้โอ้โอ้เงียบ
ก็กูเก็บเสียงอ่ะ
เงียบจังวะ
ก็ปืนกูเก็บเสียงอ่ะ
เค โคตรเงียบเลย
แต่มันฆ่าได้ไม่หมดไง เรียบร้อยปืนแม่งโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย อย่างเยอะไอ้สัตว์จะขนหมดไหมเนี่ย
ไปด้านหลังดีกว่า
ด้านหลังใช่ไหมโอเคโอเคโอเค
ใช่ โอ้บนรถไม่มีวะ
สวยชิบหายเลย
บนรถมีสองใบเอง
อ๋อโคตรน้อยเลยไปอยู่ข้างนอกไม่หมดแล้วไง
รถเออรถอีกคันหนึ่งไม่มีเลยศูนย์เลยโอ้โคตรเยอะเลยว่ะ
จริงไปด้านหน้าก็ได้จริงเหรอเรากูเดินเร็วจะตาย
โอเค
แต่ไปด้านหลังตามใจมึงอ่ะเพราะว่ายังไงเพราะว่าพวกมึงเดินช้าไง มีกูเดินเร็วอยู่คนเดียวมีกูกับใครอ่ะ
ใช่เด็ด แต่สตรุ
เออที่เดินเร็วอยู่สองคนอ่ะต้องงั้นแม่งเดินช้าหมดอ่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ